คืออยากจะบอกว่าโลกใบนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียว เราใช้มันร่วมกับ เพื่อนมนุษย์ พื้นดิน ต้นไม้สัตว์ต่างๆมากมายอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียว เคารพในชีวิตของทุกๆสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ก่อนหน้านี้ที่เราได้เห็นคลิปคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปเต่าทะเล ที่เหมือนเขาจับเขาขึ้นมาแล้วมันมีหลอดติดอยู่ในจมูกอะ แบบที่เรานึกว่ามันแบบอาจจะแบบเล็กๆอะไรเงี้ยแต่พอดึงออกมามันเป็นหลอดทั้งอันเลยอะแล้วแบบเขาทรมานมากตอนที่ดึงออกมาแต่แบบเราสะเทือนใจมากว่า แบบ ทำไมสัตว์หรือว่า แบบพวกสิ่งมีชีวิตหรือพืชผักอะไรก็แล้วแต่ทำไมมันถึงต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ทั้งนั้นที่เขาไม่สมควรที่จะต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยซ้ำเขาแค่ใช้ชีวิตของเขาอยู่ในวิถีชีวิตของเขาอะไรเงี้ย เจฟค่อนข้างที่จะ ให้เกียรติกับคุณค่าของชีวิตในทุกๆสัตว์ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่าสัตว์อื่นๆก็ตามอะไรเงี้ย ในขณะที่เราใช้ชีวิตปกติ แบบของเราอะไรเงี้ยเราไปกินข้าวเราไปดูหนังเราเดินเที่ยวอะไรเงี้ยอย่างสบายใจในขณะอีกฝั่งหนึ่งที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยอะไรเงี้ย แม้กระทั่งมนุษย์เองก็ตาม ในบางแห่งน้ำมันกินไม่ได้จนเขา ต้องขาดน้ำหรือต้องเดินทางออกไปเพื่อจะไปหาน้ำจากที่อื่นมาทั้งที่น้ำนั้นมัน suppose จะกินได้ด้วยซ้ำแต่ว่ามันปนเปื้อนด้วยเคมีอะไรบางอย่างของโรงงานขนาดใหญ่หรือว่าขยะที่มนุษย์ทิ้งไปด้วยอะไรเงี้ย เอาตรงก็คือแบบ รอมานานว่ามันจะมีโปรเจกต์แบบนี้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยแล้ว รู้สึกดีกว่านั้นคือเราได้รับเลือกเข้ามาอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะมาพูดในปัญหาที่เราอยากจะพูดมานานแล้วอะไรเงี้ยซึ่ง ก็ประทับใจแล้วก็อยากจะให้โปรเจกต์นี้มันพูดแล้วก็สื่อผ่านความ message เนี้ยที่เราต้องการจะสื่อไปถึง คนที่เขาฟังอยู่แล้วทำให้เขา เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตตัวเองแล้วก็ตระหนักรู้ถึงปัญหาที่มันไม่ได้เป็นแค่ปัญหาของมนุษย์มันเป็นปัญหาของสัตว์ปัญหาของโลกใบนี้ที่มันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันเนี้ยอย่าง fast fashion ที่แบบเราได้ยินมาอะไรเงี้ย คือทิ้งแบบเยอะมากอ่ะมีส่วนน้อยเท่านั้นที่ได้ออกไปขายจริงๆอ่ะแล้วทำให้เกิดขยะจำนวนมากอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยคุยเรื่องนี้กับเพื่อนบ่อยมากผมจะมีบล็อกอันนึงที่ผมเขียนอะไรเงี้ยผมก็จะมีการเอาตรงนี้เข้าไป บอกด้วยเพื่อให้คนเนี่ยแบบรู้เรื่องนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่ามีการแชร์มากขึ้นหรือ ให้คนรู้คุณค่าของชีวิตมากขึ้นผ่านตัวของเราอะไรเงี้ย GentlemenChooseGreen ก็เป็นโปรเจกต์เล็กๆที่เราอยากจะส่งเสียงเล็กๆของเราเนี่ยให้ทุกคนได้ตระหนักรู้ถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนหันมาสนใจ product ที่มันเป็น recycle แล้วก็ศึกษามันทั้งตัวคนที่เป็น consumer เองหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเองก็ตามมาเพื่อที่จะช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ครับ